วันนี้ก็พามาดูหุ้นรถยนต์อีกตัวหนึ่งนะครับที่คนไทยไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่นะครับสื่อไม่ค่อยพูดถึงแล้วก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมในไทยเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือ Ford Motor Company นะครับหรือว่าชื่อย่อตัว F นั่นเองนะครับ ก่อตั้งโดย Henry Ford นะครับเมื่อ สิบหก มิถุนายน หนึ่งเก้าศูนย์สาม นะครับก็บริษัทนี้เกือบร้อยปีร้อยกว่าปีนะครับที่เมืองเดียบอร์นนะครับรัฐมิชิแกนนะฮะโดยมีเป้าหมายในการผลิตรถยนต์ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงและเป็นเจ้าของได้ง่ายนะครับโมเดลที่โด่งดังของ Ford ก็คือโมเดล T นะครับเริ่มผลิตช่วง หนึ่งเก้าศูนย์แปด นะครับถือว่าเป็น ช่วงนั้นเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับด้วยการนำสายพานนะครับมาใส่ในกระบวนการผลิตนะครับก็คือเป็น assembly line นะครับใช้ครั้งแรกซึ่งช่วยลดระยะเวลาในการผลิตและต้นทุนอย่างมหาศาลนะครับทำให้รถยนต์ Ford ตอนนั้นเป็นสินค้าที่แพร่หลายในหมู่ชนชั้นกลางในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ Ford ก็ได้เปลี่ยนโรงงานเพื่อยุทโธปกรณ์ทางทหารนะครับเช่นเครื่องบิน บี ยี่สิบสี่ Liberator นะครับแล้วก็รถจี๊ปซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาเข้าใจถึงการปรับตัวของบริษัทของเขานะครับแล้วก็หลังสงครามเนี่ย Ford ก็ยังเป็นผู้นำอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับด้วยการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับอย่างเช่น Ford Mustang นะครับในปี หนึ่งเก้าหกสี่ นะครับเป็นรถยนต์สไตล์ Pony Car แล้วก็ Ford F Series ซึ่งเป็นรถกระบะที่ขายดีที่สุดในอเมริกานะครับปัจจุบัน Ford ก็ยังเน้นการผลิตนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคตนะครับโดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้า อี วี นะครับแล้วก็เทคโนโลยียานยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็เทรนด์ในปัจจุบันนะครับที่เน้นรถไฟฟ้าเป็นหลักนะครับการตลาดของ Ford เนี่ยนะก็จะเน้นการสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่งและน่าเชื่อถือนะครับโดยเน้นความทนทานประสิทธิภาพและนวัตกรรมนะครับโดยใช้แคมเปญการตลาดที่หลากหลายนะครับเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าได้อย่างเช่นการโฆษณานะครับการที่แสดงถึงสมรรถนะของรถกระบะ F Series นะครับที่แข็งแกร่งนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ใช้งานหนักหรือว่าการใช้เทคโนโลยีดีไซน์ล้ำสมัยเข้ามาดึงดูดกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่รักในรถยนต์นั่นเองนะครับแล้วก็ยังรวมถึงรถไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับอย่าง Mustang Mach-E นะฮะแล้วก็ Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับนอกจากนี้ Ford ยังใช้กลยุทธ์การตลาดแบบดิจิทัลนะครับก็คือการทำโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะครับเพื่อให้มีส่วนร่วมกับลูกค้ามากขึ้นแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ให้ทันสมัยมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่รถที่นิยมในไทยนะครับคือต่างประเทศกับบ้านเราเนี่ยเขาก็นิยมไม่เหมือนกันนะครับอย่างบ้านเราเนี่ย ก็จะเน้นพวก Ford Ranger นะที่เรารู้จักกันคุ้นหูคุ้นตาอยู่นะครับซึ่งเป็นรถกระบะเรือธงนะดีไซน์แข็งแกร่งนะฮะสมรรถนะการขับขี่ยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับก็มีหลายรุ่นนะครับมีทั้งรุ่นพื้นฐานแล้วก็รุ่นสมรรถนะแข็งแกร่งอย่าง Ranger Raptor ที่ได้รับความนิยมแล้วก็ที่ชื่นชอบของชาวไทยออฟโรดนั่นเองนะครับส่วน Ford Everest นะครับก็หลายๆคนก็คงได้ยินบ้างนะครับก็เป็นรถประเภท เอส ยู วี นะครับหรือว่า Sport Utility Wagon นะครับที่สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มเดียวกันกับ Ford Ranger นะครับแล้วก็ มีสมรรถนะการขับขี่ที่แข็งแกร่งไม่แพ้กัน เหมาะสำหรับงานครอบครัวนะครับที่เดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางแบบไกลๆนะครับ ถือว่า Ford Everest นี้ก็ตอบโจทย์คนที่ชอบเดินทางนะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่นิยมในไทยนะครับสำหรับกลุ่ม High End นะครับก็เป็น Ford Mustang นะครับ แม้ว่าจะเป็นรถที่ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็เป็นรถสปอร์ตในตำนานนะครับที่ได้รับความนิยมในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบรถสปอร์ตนั่นเองนะครับ ก็ใครๆที่ขับ Mustang นี่ก็จะหล่อเท่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ หลักๆที่ขายดีในไทยก็จะมี Ford Ranger กับ Everest นะครับที่ติดหูของเราอยู่ประจำประจำนะครับ เอาเรามาดูงบการเงินของเขากันนะครับในไตรมาสสองของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ รายได้รวมของปีนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดหนึ่งแปด พันล้านดอลลาร์ ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้านบาทนะครับ ซึ่งสูงกว่าที่คาดการไว้นะครับ ส่วนกำไรสุทธิเนี่ยแม้ว่าด้านรถกระบะจะยังมีกำไรนะครับ แต่ว่าเขาได้เอากำไรส่วนนี้ไปลงทุนเกี่ยวกับ Ford Blue Ford Pro นะครับที่เป็นธุรกิจรถไฟฟ้านะครับ ก็ยังช่วงนี้ยังประสบภาวะขาดทุนอยู่นะครับ เนื่องจากต้องลงทุนอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ แนวโน้มในอนาคตของ Ford เนี่ยก็ถือว่าปรับตัวเข้าสู่ยุค อี วี อย่างเต็มตัวนะครับเอาวันนี้มาดูกราฟ Ford นะครับ หรือว่าชื่อย่อ F นะครับสำหรับใครที่อยากได้เข้าพอร์ตนะ ตอนนี้ก็ กราฟรายวันนะครับ เขาค่อนข้างที่จะ sideway นะครับ sideway เป็นกรอบ นี่นะครับ กรอบแบบชุดใหญ่ตรงนี้นะครับผม ก็มีแนวต้านด้านบนนี่นะครับ ที่แข็งแกร่งอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนแนวรับที่แข็งแกร่งก็จะอยู่บริเวณนี้นั่นเองนะครับ โอเค แล้ววางแผนซื้อกันตรงไหนดีนะครับสำหรับหุ้น Ford นะครับอ่ะเอาใกล้ๆหน่อยนะครับสำหรับไม้แรกที่น่าสนใจนะครับก็คือ สิบจุดหนึ่งแปด ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ไม้ต่อไปนะครับ ก็ชุดนี้นะครับ อาจจะไม่ไกลกันมากนะครับ เก้าจุดหก นะครับ ถึง เก้าจุดสาม นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยด้านล่างนะครับ แปดจุดเก้า ถึง แปดจุดสี่ นะครับ ข้อดีของหุ้น Ford ก็คือเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาขายอะไรนะครับ เขาทำกิจการอะไรนะฮะ แล้วก็มันเห็นกันชัดๆว่าโอเคนะ เขาขายรถกระบะนะครับ มีตัวตนจริงๆนะครับในประเทศไทยนะ แล้วก็เป็นธุรกิจที่เข้าใจง่ายนะครับ เพราะว่าเออขายรถยนต์นั่นแหละนะฮะ ก็ใครๆก็เข้าถึงได้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากได้หุ้นรถกระบะสุดแกร่งนะครับ เข้าพอร์ตก็แนะนำว่ารอสักพักหนึ่งนะครับ ไม่ต้องรีบ รอจังหวะเข้าซื้อที่ดีกว่านี้นิดนึงนะครับ ถามว่าตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้าง ก็อยู่ที่กลางๆครับ ไม่แพงไม่ถูกนะครับ แต่เราจะรอถูกกว่านี้นั่นเองนะฮะ ยิ่งซื้อได้ถูกยิ่งปลอดภัยกว่านะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูหุ้นตัวไหนนะครับ หรือว่าสนใจอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เผื่อจะดูให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ Pingvestment เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ